Yeah, what you know about that? What? What you know about that? Go and grab a bag on the shopping spree now. Throw it in the bag, ain't no stopping me now. I want it, I got it. Big banking, my pocket, my end is deeper. I'm rich, yeah, I got it.
สวัสดีครับพบรายการ Car Freedom มาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้มาไกลนิดนึงนะฮะเราอยู่ที่พัทยานั่นเองนะ บอกเลยนะครับผมว่ารถซิ่งมาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับสำหรับงานโตโยไทยนะครับ presented by นะฮะพัทยา Car on Ride ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีภาพ insert สวยๆนะนะใช่ไหมคุณกาย ครับผมเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตสุดพิเศษด้วยเดี๋ยวเก็บ insert มาให้ แล้วเดี๋ยวช่วงแรกเดี๋ยวไปพบกับบูธสปอนเซอร์ของงานนี้กันครับ ครับผมก็สำหรับงานนี้นะครับจะจะมีไม่ได้เลยครับเราขาดผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่เอกของช่างสวัสดีครับพี่
ครับ
แล้วก็ทีมพี่พี่ทีมงานโตโยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วถึงนี่นะสาวๆพิตตี้ด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคสำหรับงานนี้ครับพี่วัตถุประสงค์ของงานนี้เป็นยังไงครับพี่สำหรับวันนี้มีทีเด็ดอะไรบ้างครับ
คือทาง Connection ร่วมกับโตโยไทยนะครับ
ครับ
เราจัดครั้งงานครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
ครับผม
ก็ได้ความร่วมมือจากโตโยไทยคือเราจะเน้นรถทางภาคตะวันออกเป็นหลัก
ครับ อ๋อทางเส้นส่วนใหญ่เป็นชลบุรีนะพี่เนาะ
ใช่ครับชลบุรีระยองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคแล้วสำหรับ main sponsor หลักครับพี่ครับเป็นโตโยไทย
เป็นทางโตโยไทยครับนี่นี่คือพี่จับ
ครับผม
เป็นผู้บริหาร
อ๋อพี่บริหารโตโยไทยพี่สวัสดีครับสำหรับโตโยไทยแล้วพี่มามาออกบูธวันนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับพี่สำหรับวันนี้
ก็คือที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณคุณเอกอะครับจัดงานได้ดีตลอดเราก็มองว่าคุณเอกเขาจัดกิจกรรมที่ดีๆเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาด้วย
ครับ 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 อืมครับพี่
ซึ่งทุกๆงานเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ยางที่เรานำเข้ามา
ครับ ครับ
ซึ่งใช้กับรถทุกประเภทในบ้านเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถเก๋ง รถ เอส ยู วี รถกระบะเรามีครบเครื่องหมดเลย
มีเรียกว่าครบวงจร
ใช่ครับ
สำหรับสำหรับสายยานยนต์สายยานยนต์นะพี่นะ
ใช่ครับ คือตอนนี้เราเราเปิดตัวยางเป็นยาง comfort เป็นยางดอกเอ่อ ซี ทู เอส
ครับ
ซึ่งใช้กับเอ่อรถยนต์ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่
ครับ ครับ
นะครับ เป็นเป็นยาง comfort ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานแล้วก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี
ครับ ครับ อืมเป็นงาน comfort เนาะก็คือแต่จะนุ่มเงียบ
ใช่ครับใช่ครับ
นะเดินทางแบบครอบครัว
ใช่ครับ
ใช้ได้ทุกวันนะครับพี่ครับผมเยี่ยมครับพี่เยี่ยมครับแต่สำหรับเอ่อท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์หรือในเพจ
ครับ
Facebook
ใช่ครับ แล้วก็ dealer ทั่วประเทศ
dealer ทั่วประเทศเนาะสำหรับโตโยไทยนะครับผม
ใช่ครับ
นาเยี่ยมมากนะโตโยไทยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับงานนี้เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณครับผมพี่เอกครับขอบคุณครับครับผมมาหนึ่งอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นแมนเออเป็น main sponsor หลักของงานนี้แล้วครับสำหรับ ที ที Group นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารรูปหล่อหนึ่งท่านนะครับผม ใช่แล้วก็พี่เต้พี่ชายผมเองนะครับผมสวัสดีครับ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 ผม
ครับผม ครับ ครับสวัสดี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 ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยพี่สำหรับ ที ที Group สำหรับวันนี้ครับพี่
โอเคครับผมนะฮะ ที ที Group วันนี้นะครับก็มาในงานของพัทยา Car on Flight นะครับผมในปีนี้เลยนะครับก็มาด้วยกันเนี่ยนะครับทั้งหมด
ใช่ครับ
สี่ แบรนด์ด้วยกันนะครับซึ่งทาง ที ที Group ของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้นำเข้านะครับผมและจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นแบรนด์มาตรฐานระดับโลกนะครับที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของไฟหน้ารถยนต์
ไฟหน้ารถยนต์
ครับผมเราจะมีแบรนด์ที่มีชื่อว่า จี พี เอ็น อี Thailand นะครับเป็นหลอดแอล
ครับผม
อี ดี นะครับรวมถึงโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี เราก็จะมีของ Awesome Thailand ด้วยนะครับก็จะเป็น สอง แบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับไฟนะครับ
สองแบรนด์ที่เกี่ยวกับไฟนะครับพี่
ใช่ แล้วอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือเกจวัดนั่นเอง
ครับ อ่า
นะครับผมกับ Luffy Thailand นะครับก็ถือว่าเป็นเกจวัดที่สามารถอ่านค่าได้ครบจบในตัวเดียวและที่สำคัญนะครับผมเป็นเอกสิทธิ์เจ้าเดียวเลย คือภาษาไทยเจ้าเดียวในประเทศไทยนั่นเองครับ
ที่สำคัญคือภาษาไทยนะเจ้าเดียวเลยนะ
ครับแล้วก็ราคาก็มิตรภาพด้วยสามารถจับต้องได้นะครับ
อ่า สามารถจับต้องได้ทุก
ส่วนส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยครับนะฮะก็เป็นเขาเรียกว่า แบรนด์ที่อัจฉริยะในเรื่องของการที่ช่วยในเรื่องของการวัดนะครับในเรื่องของยางรถยนต์
ยางรถยนต์ลมยางเหรอครับพี่
ใช่ครับผมเป็นเครื่องวัดลมยางแบบเขาเรียกว่าเป็นบลูทูธเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรทั้งนั้นเลยนะครับกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า
ครับผม อ่า ครับ
Steelmate นั่นเอง
ซิลเมดนะครับผม
ครับผมมาใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ใช่ครับ
มาใหม่ล่าสุดเนาะ ใช่ก็สามารถอัปเกรดรถให้รถคุณเนี่ยเหมือนแบบเป็นแบรนด์ซูเปอร์คาร์ได้เลยนะ
ใช่ครับผม
แบรนด์ซูเปอร์คาร์ได้เลยนะครับผมอืม
จริงๆแล้วสองแบรนด์ใหม่ล่าสุด
ครับ
เพิ่งมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม
ครับ
แล้วก็ได้มา collab
อ่า
ร่วมกับโปรเจกต์รถของโตโยต้าทั้งคู่เลย
อ่าโปรเจกต์โปรเจกต์ของโตโยต้าทั้งคู่เลยเนาะ
ก็คือ
ใช่
แบรนด์ของ ที ที Group เนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรป
ครับ ครับ
รองรับทั้งคู่ครับ
รองรับทั้งคู่เนาะรองรับทั้ง
ครับ
ใช่ วันนี้มาจัดโชว์ทั้งสองคันเลยครับ
คู่เนาะใช่ ใช่เมื่อกี้เห็น
ใช่
เอส แอล เค เปิดประทุนหล่อมาก
อ่า
อ่าแล้วก็ Civic เอฟ บี เซตโทโบด้วยเซตโทโบด้วยนะเซตโทโบด้วยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามครับพี่สำหรับมีเป็นเพจ
ครับผม
Facebook ไหมครับหรือว่าเว็บไซต์
ครับผมนะฮะมีนะครับผมโอ้โหเราจะมีครบหมดเลยนะครับอย่างจี
ครับ
พี เอ็น อี เนี่ยก็คือ จี พี เอ็น อี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับผมนะรวมถึง Awesome เนี่ยเราจะมีใน Facebook ด้วยเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ดูดีกว่าไหม
ใช่เดี๋ยวผมขึ้นด้านล่างไว้ให้
นะ อ่าใช่ครับผม
ครับผมได้เลยได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมในบูธ
ได้เลยครับ
ครับผมขออนุญาตครับพี่โอเคสวัสดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมก็มาอยู่อีกหนึ่งบูธสปอนเซอร์นะครับผมเป็นแบรนด์ของเอลนะฮะน้ำมันเครื่องคุณภาพนะครับผมจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ครับเชิญครับ ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องเอลเนี่ยก็คือน้ำมันเครื่องในกลุ่มของอ่าบริษัท Total Energy นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์เดียวกับทางด้านควอตนะฮะ
คอสนะครับพี่นะครับก็เป็นแบรนด์ที่อยู่แบบ อยู่มานานมากนะครับเป็นเก่าแก่มาก
อยู่มานานมากครับก็เป็นร้อยปีแล้วครับ
ใช่ ใช่เป็นร้อยปีนะเห็นก็สปอนเซอร์ในส่วนของพลสอร์ต่างๆด้วยเยอะแยะมากมาย
ครับผมใช่ครับ
ครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คือในแบรนด์เอลเนี่ยวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาโชว์บ้างครับพี่
อ๋อวันนี้ครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ
ครับ
มาครบเซตเลยครับ ตั้งแต่สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Evolution เก้าร้อย ยู เอส เอ็กซ์ Evolution เก้าร้อย เอส เอ็กซ์ อาร์ ซึ่ง
ครับ
ใช้กับเครื่องบินเบนซินและก็ดีเซล ไล่มาเลยครับจนกระทั่งถึงกึ่งสังเคราะห์ไปจนกระทั่งถึงตัวที่เป็นน้ำมันแร่ธรรมดาเราก็มีครบ
อ่า
range เลยครับ
ครับผมก็คือมีทุกรูปแบบนะครับผม
มีทุกรูปแบบเลยครับผม
แล้วแต่ผู้บริโภคจะเลือกสรรนะครับพี่ใช่และในส่วนของพวกน้ำมันหัวเชื้ออะไรครับพี่มีบ้างไหมครับ
ใช่ครับผม หัวเชื้อวันนี้
วันนี้ของเราก็จะมีเป็นหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีตัวล้างเชื่อมด้วยเป็นตัว
ครับ
flushing oil นะคะ
Flushing oil อืม
ค่ะ
ใช่ก็คือ flushing oil เนี่ยก็คือการถ่ายของอันเดิมออก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะเพื่อความทำความสะอาดก่อนที่จะถ่ายของใหม่เข้าไป
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมในส่วนของเอลในวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ วันนี้นอกจากราคาที่ได้พิเศษสุดๆแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะมีแถมเป็นแก้วน้ำ แล้วก็เสื้อโปโล
ครับ
แล้วก็สมุดปากกาเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
อ่ามีสูตรปากกาด้วยนะ
หมายความว่าถ้าซื้อในงานเนี่ยสามารถยกไปเปลี่ยนใน
ครับ
ที่อู่
ร้านร้านร้านค้าในเครือของเราได้เลยครับ
ที่อู่ในเครือ ได้เลยค่ะ
อ่าก็คือ dealer ในเครือทั่วประเทศ
ใช่ครับ อ่าเอาในในละแวกนี้ก่อน
อ๋อในละแวกชลบุรีและชลบุรีเนาะละแวกตะวันของตะวันออก
อ่าพัทยาละแวกพัทยา
ค่ะพัทยา
พัทยาในและพัทยานะครับผม
ซึ่งเรามีกว่าร้อย dealer ด้วยกันค่ะในในชลบุรีค่ะ
โอ้โหมีร้อย dealer เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมสำหรับแบรนด์เอลนะครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากๆครับผมโอเคฝากไว้ด้วยครับสำหรับแบรนด์เอลนะคะน้ำมันเครื่องคุณภาพจากประเทศฝรั่งเศสนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมอ้าวตอนนี้ผมอยู่กับน้องแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
อ่าเบสครับเบส
อ่าน้องเบสนะ
ใช่ครับ
ใช่วันนี้แอบเห็นในโซเชียลรุนแรงมากเลยสำหรับ อี ซี ยู นะ
<laughs>
อี จี นะแต่ว่าเป็นขุมพลัง อี วี
ใช่ครับ
ใช่เขาเรียกว่าการจูนแบบไหนนะ
คันนี้มันเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
โดยที่ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปเป็นตัวช่วยแล้วในการส่งกำลังก็คือเป็นมอเตอร์สามตัว
อืม ครับ มอเตอร์สามตัว
ใช่ครับเป็นมอเตอร์สามตัวอนุกรมกันลูกละแปดสิบแรงม้า
อืม ครับ
แล้วก็ลูกละสองร้อยแรงบิดรวมกันแล้วก็คือหกร้อยนิวตันเมตรสองร้อยสี่สิบแรงม้า
ครับ สองร้อยสิบแรงม้าสำหรับ อี วี นี่แรงมากนะ
แรงพี่เพราะคือข้อดีมันเป็น torque มันหกร้อย torque มันเยอะแล้วกดมาคือมันเจอ
อ๋อ
torque เลย
ครับ
มันก็เลยทำให้รถคันนี้ขับสนุกขับง่าย
ขับขับง่ายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วที่ที่สังเกตเห็นคือรุ่นนี้คือเห็นเป็นมีเกียร์ด้วย
ใช่
อ่า
คือเราต้องการต่อเราต้องการต่อเกียร์เป็นรถไฟฟ้าที่ต่อเกียร์ได้
มัน มาชนกันยังไงอ่ะ ครับ
burn ยางได้
อ่า
ใช่ เราต้องการไปวิ่ง
ก็
quarter mile
อ๋อเนาะก็เหมือนรถ
ใช่
quarter mile
ใช่
ที่เราเห็นกันบ่อยๆแต่ว่าอันนี้เป็นขุมพลัง
ใช่ครับ
อี วี ไฟฟ้า
เพราะว่าเกียร์ลูกนี้เราก็ยกมาจากรถ quarter mile ของ อี ซี ยู
อ่า
ใช่ครับ ก็มาใส่คันนี้เลย
สืบทราบถามได้ไหมเป็นเกียร์อะไรครับ
เป็นเกียร์ Quaife ครับ
เกียร์เฟียบ
เกียร์ Quaife บางคนก็เรียก Quaife บางคนก็เรียก Quaife อ่าประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อเควฟอ่าใช่อ่าโอเคมันเข้ายังไงอะครับ
ก็เป็น I pattern ครับ ก็คือดึงเข้าหาตัวอย่างเดียวเป็นการเพิ่มเกียร์
ครับ
ดันไปข้างหน้าก็เป็นการลดเกียร์ เป็น sequential
อ่าอ่าเป็น sequential เนาะ sequential นะ
ใช่ จะไม่สามารถข้ามอัตราทดได้เหมือนเกียร์ทั่วไปที่มันแบบเป็น H pattern ไม่ใช่แบบนั้นใช่ครับ
เหมือนเกียร์ทั่วไป อ่าอ่าก็คือก็คือดึงดึงปังปังแล้วทีนี้ต้องเหยียบคลัตช์ไหมครับ
ใช่ จริงๆแล้วเราทำได้ทั้งสองแบบ คลัตช์ก็ยังมีอยู่
อ่า
เหยียบคลัตช์ก็ได้
อ่า
หรือจะไม่เหยียบคลัตช์ก็ได้
อ๋อเหยียบคลัตช์ได้หรือไม่เหยียบคลัตช์ก็ได้
เราสามารถ ใช่ เพราะเมื่อไหร่ที่มีน้ำหนักดึงตัวหัวเกียร์ครับ
ครับ
มันจะตัดกำลังมอเตอร์ให้เกียร์ข้ามได้
อ๋อเนาะเนาะก็เหมือนคล้ายๆแบบว่า
ใช่ครับ
engine brake เลยนะ
อ่าครับ
engine brake เลยเนาะแล้วสำหรับใครที่สนใจล่ะ อยากได้แบบว่าอยากได้แบบนี้บ้างอะสมมุติว่าผม อี จี อยู่ที่บ้านอยู่คันนึงอะ อี ซี ยู พร้อม support ไหมอะถ้าเกิดผมอยาก
ทำได้พี่ทำได้
ได้ไหมทำได้นะ
ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อได้เลยเนาะสำหรับมีเพจ
ใช่ครับ
Facebook ไหมครับด้านล่างเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลย
อ่าอี ซี ยู Shop Official
อ่า
TikTok อี ซี ยู Shop Official YouTube ก็
ครับ
อี ซี ยู Shop Official
ใช่นะสำหรับรถซิ่งนะไม่รู้จัก
ใช่ครับ
อี ซี ยู ก็เชยแล้วใช่ไหมนะสาขาใหญ่เนาะก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้รถซิ่งเพียบเลยรถแข่งนะ
<laughs> ยินดีครับมีรถจอดชมเยอะเลย
รถเจ็บเลยครับผมได้ได้โอเคสวัสดีขอบคุณเบสมากครับผม
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ได้ได้ยังไงเดี๋ยวขอเก็บวิเศษขอเข้าไปชมหน่อยนะ
ยินดีเลยพี่ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมตอนนี้อยู่กับบูธเบล Luxury Shop นะครับผมผมอยู่กับพี่กรณ์รูปหล่อนะครับผมเท่มากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
โอ้พี่สไตล์แบบเรียกว่าอะไรนะเม็กซิกันไหม
อ่าเป็นเม็กซิกัน โอ จี original ครับผมใช่ครับผม
เม็กซิกันโอเค original นะโอเคครับผมนะบอกเลยนะเตือนน้องๆหนูๆนะครับวัยรุ่นต้องพกถุงนะ <laughs> ถุงลมถุงลมถุงลมโอเคครับพี่สำหรับบูธของพี่นี่มีผลิตภัณฑ์ถุงลมอะไรแบบไหนบ้างครับพี่ของ
<laughs> ถุงลมนะถุงลมครับผม เอ่อจริงๆเราทำถุงลมตั้งแต่เกรดทั่วไปจนถึง
ครับ
High Performance เลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็คือครอบคลุมโดยภายใต้ในแบรนด์เนี่ยแอร์เป็นแบรนด์ Air Beef พวกนี้นะครับผมใช่
Air Beef นะครับผม เนาะ Air Beef เนาะก็สำสำหรับก็สำหรับใครที่อยากเตี้ย
ใช่ครับ อยากเตี้ยอยากใช้งานได้ในชีวิตประจำวันยกขึ้นยกลงได้ครับก็อยู่แค่ปลายนิ้ว
อืม ครับ ปลายนิ้วนะครับผมก็นะก็ก็คือระบบก็คือคือเป็นกดรีโมทแล้วครับพี่หรือว่ายังไง
ครับผม อ่ามีมีทั้ง control ในรถแล้วก็รีโมทนอกรถครับผมใช่
อ๋อรีโมทนอกรถได้ด้วยลงรถได้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ถ้าเป็น High Performance ก็จะจะเป็นเล่นผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้แล้ว
อ่าใช่ผมเห็นนะก็คือผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้แล้วนะแล้วอยู่นอกรถก็สามารถทำให้รถเตี้ยรถสูงได้
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
สูงได้ครับผมแล้วสามารถสำสำหรับอันนี้พูดขออนุญาตนะครับพี่ก็คืออาจจะแบบทางบ้านอาจจะกลัวว่า high performance มันจะย้วยไหมมันจะยังไงครับพี่
คือจริงๆ ถ้าเป็น High Performance เนี่ย มันสามารถปรับ rebound ของโช้คได้ได้ถึงสามสิบสองถึงสี่สิบ
ครับ
ระดับด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมก็
อยู่ที่ feel ของตัวเจ้าของรถแล้วใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากนิ่มอยากหนึบยังไงเราแค่เหมือนกันครับ แค่ปลายนิ้วแล้วใน
ปลายนิ้วเหมือนกัน
อีกภายในเนี่ยสามเดือนข้างหน้าเนี่ย เรามีproduct ใหม่เข้ามาก็คือ สามารถเป็นถุงลมแล้วปรับค่าความหนึบ ปรับไฟฟ้าได้อีก
ไฟฟ้านี่เหมือนโช้คที่เป็น เอ ดี เอฟซี
อ่าใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานพอสมควร
ตอบโจทย์ใช้งานนะสำหรับใครที่ชอบขับรถเร็ว
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่ก็ยังอยากเตี้ยใส่ถุงนะครับผมถุงลมนะย้ำนะว่าถุงลมนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> โอเคครับผมสำหรับโปรโมชั่นในงานวันนี้ครับพี่
ได้ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นถ้าจองในงานเนี่ยลดเอ่อมีส่วนลด ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับอยู่ที่ว่าอ่าใช่ครับผม
ห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะภายในงานนะครับผมและทีนี้มีเพจติดต่อทาง
ครับผม
Facebook ไหมพี่สำหรับทางบ้านที่สนใจ
อ่าเบล Luxury Shop เลยนะครับผมสามารถติดตามได้ครับผมครับผม
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างได้เลย ใช่แล้วก็เห็นประจำอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับพี่
ได้ อยู่ระยองครับ อยู่ระยองแล้วก็มีอีกสี่สาขาครอบคลุมเกือบทั่วประเทศแล้วครับ
อยู่ระยองนะ อืม ผมทั่วประเทศแล้วนะคนทั่วประเทศนะครับผมสำหรับใครที่อยากเตี้ยนะแล้วก็ไม่อยากลำบากนะแล้วแบบ
ใช่ครับ ครับผม
high performance อะไรได้หมดเลยนะครับผม
ได้ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากครับผม
ครับผมนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับครับครับผมตอนนี้อยู่ในบูธของ Run Stop นะฮะรถแรงๆเนี่ยต้องคั่วเบรกคุณภาพด้วยพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วพี่ครับผม
แน่นอนแน่นอนอันนี้ชื่อพี่อะไรครับผม
ซันนี่ครับผมซันนี่ลาสตอมครับ
พี่ซันนี่นะ ครับผมโอเคสำหรับภายในงาน
ครับผม ครับ
นี้ Run Stop มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
จริงๆแล้วในงานเฉพาะในงานเลยนะผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี่ใครไม่มานี่โคตรพลาดเลยพี่เพราะว่า
ครับ
หนึ่งเลยข้างหลังเนี่ยผมมีชุดปั๊มอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ
พี่จองชุดไหนก็ได้
ครับ
รับไปเลยฟรีค่าติดตั้งครับแล้วก็แถมตัวสายเบรกจากอเมริกา
อ่า สายเบรก อ่า
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งสายเบรกตัวเนี้ยก็คือปกติมันจะมีมูลค่าอยู่สามพันสี่
ครับ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเราคือแถมให้ฟรีเลย
อัดให้ฟรีเลยเนาะ
เพียงแค่คุณมาจองในงานใช่ไหมครับแล้วคุณก็ไปติดตั้งทั่วประเทศได้เลย
อ่า ทั่วประเทศเลยนะครับผมที่อ่าเป็น
ใช่มีตัวแทนอยู่
dealer dealer ของ Run Stop ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็สายเบรกผมเตือนสายเบรกผมอธิบายด้วยก็คือสายเบรกจากอเมริกาก็คือจะทนแรงดันได้สูง
ใช่ทนทนแรงดันได้สูงครับแล้วก็ทุกสายที่เราทำนะครับเราจะทำที่นี่และเราเราจะทำการ
อ่า
test และย้ำ ทุกเส้นทุกสายเลยก็คือต้องบอกได้เลยว่าก่อนเราจะจำหน่ายอะครับเราต้อง เพชรก็คือลูกค้าชัวร์ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์ได้เลยเนาะชัวร์ได้เลยเนาะใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้สำหรับเบรก
ใช่
Run Stop เนี่ยผมเห็นอยู่คู่กับรถนะรถที่เป็นรถ
ครับ
mass product ด้วยก็ดีนะฮะ
นะฮะ
ส่วนที่เป็นรถที่เป็นรถเอ่อรถสปอร์ตรถซิ่งก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วตอนนี้คือคือครอบคลุมทุกประเภทเลยไหมครับพี่
จริงๆต้องบอกว่าครบครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรถเล็กนะครับอีโคคาร์นะครับจนถึงไปไปถึงซูเปอร์คาร์เนี่ยเราก็มีครบเลย
อ่า ครับ ซุปเปอร์คาร์ ครบเลยเนาะ
ใช่ใช่ เพราะว่าจานจานเริ่มต้นของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวขนาดเดิมที่เป็น
ครับ
high carbon อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งเรามีตั้งแต่ตัวเกรด high carbon high carbon plus เราก็จะเป็นตัวคาร์บอนเซรามิก
ครับ อืม ครับ
สำหรับซูเปอร์คาร์ด้วยนั่นเองนะครับ
สาวซุปเปอร์คาร์ด้วยนะที่เป็นคาร์บอนเซรามิกเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่เยี่ยมเลยครับผมแล้วก็เห็นก็สำหรับในส่วนของรถแข่งก็มี
อ่า ใช่รถแข่งก็มีจริงๆจริงๆแล้วจานที่คุณเห็นในรถแข่งอะครับมันก็คือจานสูตรเดียวกับที่ผมขายทั่วท้องตลาดอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่คือคือต้องบอกเลยว่าเอ่อทุกคุณภาพนะครับที่เราส่งให้ทางนักแข่งอะครับเราก็ส่งให้ทางผู้เอ่อผู้ที่ใช้งานปกติด้วยซ้ำ
ใช่ อ่าผู้ใช้งานจริงด้วยผู้ใช้งานจริงด้วยนะผมเห็นนะผมแอบไปดูในสนามบิดบ่อยดันสต็อปเยอะมากนะกระชากเบรกมือกันรุนแรงเหลือเกิน
อ่าใช่ ใช่ ครับผม รุนแรงเหลือเกินครับ
ไม่มีพัง
แน่นอนครับ
ไม่มีพังนะสไลด์ได้เต็มที่แล้วทีนี้นอกจากเบรกครับพี่เห็นมีโช้คด้วย
ใช่ คือเราทำเบรกแล้ว เราก็ต้องมีช่วงล่างอย่างอื่นที่มันควบคู่ไปด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ก็อย่างที่บอกครับผมจะมีตัวโช้คที่อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโช้คมาจากฮอลแลนด์
ครับ อ่า
นะครับ หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับก็คือโช้คตัวนี้เนี่ยปรับนิดเดียวเนี่ย
ครับ
feeling มันก็เปลี่ยนละ
feeling เปลี่ยนเลยนะโคนี่
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าเอ่อเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ ก็คือ เวลาเข้าโค้งนะครับ มันจะนุ่มหนึบ
อืม
แก้ความแข็งกระด้างของรถ
อืม
อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับมีตั้งแต่เบนซ์
ใช่
บี เอ็ม จนถึงรถกระบะ
รถกระบะก็มี
เอส ยู วี มีครบเลย
เอส ยูวีก็มีโคนี่นะโคนี่ผมผมผมเคยได้ยินชื่อโคนี่คือดีมากนะ
นะฮะ ใช่ ใช่
ดีมากดีมากโคนี่เนาะแล้วในตัวของสปริงอ่ะเขามีไหมฮะโคนี่
จริงๆ สปริงอะครับ เราจะขายแยกก็คือเราจะเป็นสปริง
อ่า
เอส เอ็น อาร์ หรือ Eibach อันนี้เราก็
ไอบักเนาะ
offer ให้ลูกค้าได้เหมือนกัน
โอเคทีนี้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยสำหรับเอ่อ
ครับผม
Run Stop นะมีเป็นแฟนเพจมีเป็นทางเว็บไซต์แล้วไหมครับพี่
ครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ
อืม เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเลย
อ่า ก็คือเพจ Run Stop Racing นะครับ
อ่า
แล้วก็จะมี YouTube นะครับของ
อ่า
Run Stop เหมือนกันนะครับหรือเป็น
อ่า
TikTok นะครับ
TikTok
กับพวกเพจ Facebook เราก็มีทำเหมือนกันครับใช่อย่าลืมเลย
อืม ครับผมโอ้ อย่าลืมเลยเดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยครับพี่
ฝากด้วยแล้วกันพี่ <laughs> โอเคครับ
<laughs> โอเคเอาแล้วขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Yeah, what you know about that? What? What you know about that? Go and grab a bag on the shopping spree now. Throw it in the bag, ain't no stopping me now. I want it, I got it. Big banking, my pocket, my inner is deeper. I'm rich, yeah, I got it. Walking like I'm fly, can't touch me, I'm too High, floating in the sky, floating in the sky. Walking like I'm high, can't touch me, I'm too high.
ราคานี่ไปไกลแล้วนะครับผม
เท่าไหร่ฮะ
โอ้เกือบ ยี่สิบ ล้านแล้วนะ เกือบ ยี่สิบ ล้านแล้วนะ ตัวซีจูนะครับที่เป็น limited มากๆเนี่ย ได้ข่าวมาในโซเชียลนะ มีคนซื้อไประดับ เจ็ดสิบ นะ อันเนี้ยเนี่ยเป็นรถแม็คควีนนะครับ ที่ทำแบบว่าเป็น replica ที่แบบว่าเหมือนในการ์ตูนเลยนะ
Ice out bossy chick, run it up. This life lavish, similar. I'm in my bag, can't get enough. Working on me, never letting up. I'm in my bag, just cop the jag. Pull up the maps, off to the racks. I can't even fathom the cash I'ma spend. Spend a little bag just to drip like this. Drop a big bag, ice out on my whip. Flooded out diamonds, ice my wrist.